พี่น้องกราบสบายดียามแลงเด้อจ้า มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็จะลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้อง นี่ละจ้าพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆจ้า ท้องไร่ท้องนาข้าวฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วเนาะเป็นอาทิตย์แล้ว ข้าวก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า นี่จ้ะหั้นฝนตกนี่ข้าวก็สิงามคักอยู่เด้พี่น้องนี่จ้ะ มื้อนี้ก็มือกล้องบ่อยู่บ่ว่างเนาะจ้ามื้อนี้ก็ได้มาถ่ายเองโทรศัพท์ก็ต้องขอโทษขออภัยในเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่า ส่วนหลายเราก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปตัดต่อเนาะจ้าก็สิเป็นคลิปยาวเลยเนาะจ้าเนาะ ก็ใช้กล้องหน้าอย่างเดียวเลยจ้าพี่น้องนี่ล่ะจ้า ป่าข้าวยามแลงๆ เสียงนกเสียงเขียดฮ้องอยู่นำหอกนำนาเนาะจ้านี่ก็ถ้าเกิดช่วงฝนลง นำนำลงอั่นต่อเนื่องกันนี่ก็สิมีพวก กบก็หลายเขียดก็หลายแมงดาก็หลายเนาะจ้าพี่น้องนี่ก็ สามารถหาอยู่หากินได้นำตามท้องไร่ท้องนาเรานี่ล่ะจ้า ช่วงนี้ยุคโควิดเนาะก็ อิหยังมันก็สิบ่แน่บ่นอนแต่ว่าที่แน่ที่นอนที่สุดก็คือบ้านนอกบ้านนาเรานี่ล่ะจ้าพี่น้อง อย่างน้อยหั้นเราบ่มีหยังบ่มีรายได้หยังเราก็ลงทุ่งลงท่าหาเก็บผักเก็บหมี่เก็บหอยใส่ปูใส่ปลาไปจั่งซั้นล่ะจ้าอยู่บึงละหานนาของเราก็บ่อดบ่อยากเนาะทั้งปูทั้งปลาทั้งหอยทั้งพืชผักทุกชนิดเลยจ้าพี่น้องหั้นไผมันก็ไปหาอยู่หากินนั่นก็บ่อึดบ่อดแต่แนวสิอยู่สิกินเนาะแต่ละมื้อแต่ละวัน นี่จ้ามื้อนี้ก็สิเอาบรรยากาศจั่งซี้ล่ะจ้ามาให้เบิ่งพี่น้อง ช่วงสถานการณ์โควิดระบาดเราก็ บ่ได้ออกไปตลาดโดนแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่ามันก็ อันตรายเนาะช่วงนี้เราก็บ่อยากเสี่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างผู้ใดก็บ่รู้ล่วงหน้าเนาะว่ามันสิเกิดหยังขึ้นแต่ก็เฮ็ดมื้อนี้ให้มันดีที่สุดดูแลตัวเจ้าของให้ดีที่สุด เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า อยู่ทางสาวัดรถเขาก็มาขุดสระเด้อจ้าพี่น้อง มาลอกสระ นี่ล่ะจ้าบรรยากาศยามแลง คนก็สิมากักเนื้อกักโตกันอยู่วัด ก็ ดูแลสุขภาพเจ้าของทุกคนนะจ๊ะอันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นโคกหนองนาโมเดล นี่จ้ะ นี่เด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆจ้า พามาเบิ่งจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ นี่จ้ะ เบิ่งบรรยากาศแล้วก็สิสดชื่นเด้อจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าบรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็จะลืมกดติดตามให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับอันมื้อนี้ก็บ่ได้มีอิหยังมากมายจ้า เพราะว่า เราก็บ่ได้ว่างจักเทื่อเนาะ ก็มัวแต่เฮ็ดเวียก คันมื้อใดว่างๆเราก็สิไปถ่ายอั่น อยู่หนองละหานให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ซอยกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเรานำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ละจ้า ก่อนจากกันไปมื้อนี้ก็ จากกันไปด้วยภาพบรรยากาศงามๆของท้องไร่ท้องนานี่ล่ะจ้า หาลางเทื่อก็ต้องขอโทษขออภัยในเด้อจ้าที่แบบว่า กล้องอาจจะบ่นิ่งเด้อจ้านี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ติดตามคลิปหน้า สวัสดีจ้า